นี่เจ้าขอไปจะใครหันนะเนี่ย อ่ะ ว่าก็ว่า เอา ยืนลุกกินสิ
โอ้ สวัสดีครับ เดช
เดช ได้ยินป่ะนี่
Ja, ja, ja. Gleich.
แหนมือเป็นหยามือ
มือบวมแถบเนี่ย บวมแถบเลย
แถบซ้าย แถบซ้าย ข้างซ้ายบวม
ขึ้นน่ะ เดินก็เดินบ่ได้เนี่ย
กำมันบ่หันนะแม่
แล้วยังเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน ก่อนที่จะเติมน้ำเกลือ ไปเติมน้ำเกลือแล้วกะ บอล ไอ้เนี่ย ไอ้หยานะ ไอ้หยา เอาโทรศัพท์กูผ่อพัดลม <laughs> กิ๋นข้าวแล้วกะ
กิ๋นได้ มันกิ๋นข้าวเหมือนเจ้าอะ
มึงเป๋นหยัง มึงยังบอกหื้อเปิ้นต๋อนเจ๊าๆ มึงยังมาบอกยามค่ำคืนนะลุง
เชื้อราอะ มันขึ้นไปแถบนึงไง
ก็เป๋นอะหยัง ยังไปโรงพยาบาลต๋อนเจ๊าๆ นี่ปอเดิกปอเดินปอค่ำปอมืด
นี่มัน ตี้อาก๋านมันหนักกว่าเนี่ย
มึงต้องรอหื้ออาก๋านหนักก่อน มึงถึงจะไปโรงพยาบาล
ครับ แต่คืนนี้เนี่ยมันหนัก
ที่ถอด น้ำเกลือถอดไปเด่น
ถอดไปเสียกันเองครับ
ว่ากั๋นได้ยิน จะบ่ได้จะหื้อไปสาย สาย สายกะ
ฮะ
ผ่าตัดอะหยัง หมอเปิ้นว่าผ่าตัดหยัง
ผ่าดูดเอานี่ออกก็ไขมันน่ะ
ไขมันออกไหน
ไขมันเนี่ย ตี้ตี๋นเนี่ยนะ ตี้ผมบ้าเนี่ย
เอา มันเป๋นอะหยัง กูก็เป๋นเหมือนมึงนั่นเหรอ
ฮะ
กูก็
เอาไขมันไปตรวจแหมกำ
กูก็เป๋นอย่างมึงนั่นน่ะลุง
ฮะ
กูก็เป๋นอย่างมึงนั่นน่ะ ฮะ
ก็เดี๋ยวเขาก็เอาโรงพยาบาลเนี่ยว่า เดี๋ยวของร้านมันว่า ตี้มันส่งมา มันจะมาผ่านี่เนี่ย ไขมันเนี่ย
ไขมันแหนบอล
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวรอกำ เดี๋ยวขอใส่ชุดโรงพยาบาล
เออ อันเดี๋ยวถ่ายวิดีโอมาเลย
เดี๋ยวพยาบาลจะว่า
เออ อี้นะ
ปอค่ำปอมืดอะ ลุงเดชเป๋นอะหยังก็บ่บอกต๋อนเจ๊าๆ มาบอกต๋อนค่ำต๋อนมืดอะ หลานปาไปโรงพยาบาล อันนี้ลูกปี้แก้วเนี่ยเจ้า ไม่ใช่ลูกลุงเดชนะ ลูกปี้จันแก้ว หลานปาไปโรงพยาบาลใก้บ้าน เขาก็ส่งไปจังหวัดเจ้า กว่าจะอยู่ห้องฉุกเฉินหื้อเป๋น 2-3 ชั่วโมง กว่าจะส่งไปจังหวัดแหม ปอเดิกปอเดินอะ อี่สมศรีก็บ่ได้หลับได้นอน อันไปเถิงหมอเปิ้นก็ถาม ลุงดีนะ ลุงบ่ได้กิ๋นข้าวไปเจ๊า เปิ้นจะเอาไปดูดไขมัน
เดี๋ยวไปถ้าจะใส่เหนียวแล้วมึงเอาโถนห้องมันเหนียวเข้าไปหน่อย เอาโถนห้องน้ำอะ ไป เอาโถนมา เนี่ยเอามาแล้วเนี่ย
ไม่บอกมัน
เข้าใจ
แก้วส่องไปตี้มือมันละแก้ว แก้ว
ฮะ
ส่องไปตี้มือมันกั๋นว่ามือหยัง
หมอเปิ้นมา
จ้ะ
เปิ้นจะด่าไหม
แต่มื้อนี้จะเข้าห้องผ่าตัดแล้วกะ
เดี๋ยวเปิ้นจะเอาไปยำหมาเนี่ย
ดีก็ไปถึงก็ได้ผ่าเลยก็ดีกะ
ไปดูดไขมันได้
ก็ไปยังหื้อดมยาเหรอ
กระดมกับอีซุงมันก็เนี่ยนะ เขาก็หูผมหูว่าอัน มันก็เจ็บก็เหงาทำเนี่ย
แต่ไหนไปดูไขมันตี้มือกับตี้ตี๋นมันหั้นกะ
ดูตี้ข้อหั้นกะ
ข้อมือกับข้อเท้า
มืออย่างเงี้ย มันเนี่ย หูแต่กูได้หันเป็นจี้ตี้อันตาตุ่มนะ
กะ ก็มือมันก็เป๋นจัดนักหลงมันเนี่ยว่ะ
มัน เจ้า กูดิ กูหันบอลไปอู้กูฟังว่ามันเด็ดนะ หน้าฉีดหมด กูมาถึงโรงพยาบาลเด็ดนั่งจมูกกูไปแบบอีก แต่กะ เออ มันฉีดยามาทั้งเข็มโรงพยาบาล อ่ะ กูเดียวมันน่าเสียดายตังค์ มันจะเป็นหยังหน้าตาสีเก่งอยู่ไหน จะเป็นหยัง เพียงแต่มันเป็นไขมันน่ะ คอน่ะ มันเจ็บ
ปวดกะ
มันเจ็บ มันปวด
บอลว่าจี้ไหนก็โอ้ย จี้ไหนก็โอ้ย อายเหรอ
กูก็เดียวนี่
หมอเปิ้นเติมเลือดให้มันกะวันนี้
ถ่ายให้ลูกมันผ่อ บอกว่าอันลูกมันมีแต่มีแบบว่าผ่อ
ถ่ายได้ก็บ่อ้างเขา มันจะมีฮู้จักบุญคุณป้อ
ฮู้จักจะได้ ลำบากแต่
เนี่ยมันเกิดมาบ่ได้
ปวดน่องไตกูฮะ
เดชมันยากให้เขาเกิดมาบ่ได้ เขาจะมีแก้วมีกุลเนี่ย
เมื่อเขาโคตรมึงแต่เราที่มึงว่ากันนะกะเขาตักติตักติงอะ
เอาโคตรให้กูไปเกี่ยวอย่างกับป้อมันนะ โทรไปหาป้อมันปุ่นกะ จะโทรมาหากูหยัง
อัน อาสีเขาจะเลี้ยง เขาไม่แคร์พ่อกูอย่างนี้กะ
อู้เป๋นเนี่ย ถึงว่ามันโคตรให้กูเขาก็ตึงเลี้ยงอีแก้ว โทรศัพท์ป้อมันก็มี มันก็โทรมาหาป้อมันเนี่ย โทรมาหากูหยัง
มันใจ้ มันจะซื้อให้ใหม่เปีย ถ้าได้ตังค์นั่น
ซื้อหยัง
ซื้อโทรศัพท์กูมันต้องซื้อ
ก็มีโทรศัพท์ดีก็ญาติแตกหมด มันสนใจ๋ตี้ไหนโทรศัพท์
มันก็ใจ๊ได้ แต่ว่ามันใจ๊ไง
ก็กูก็อยู่ประเทศนอกเพแก้ว ถ้ามันสนใจ๋มันก็โทรไปหามึง โทรหาใผก็ได้ลูก ถ้ามันสนใจ๋ป้อมัน มันสนใจ๋เอง ถึงจะผิด ถึงจะผิดกับกูมันก็เกี่ยวหยังกั๋นนะ คนละคน
มันก็ว่าอย่างนั้นอะ มองลูกกูยังไม่สนใจ๋ แต่นั่นแม่ก็อู้กั๋นตึงวันอะ
แกเป๋นไขมันตี้ข้อแข้งเนี่ย กับข้อกับมือ หมอเปิ้นเลยดูดออกอีหว่า ไขมันอะหยังหมอเปิ้นเอาเลือดไปตรวจ แกปวดนะ นั่นแหละ น้องบอลกับปี้จันแก้วก็ไปนั่งอยู่หน้าห้องจ๋นปอตี 1 ตี 2 กว่าจะได้กลับบ้านปอตี 3 ตี 4 นี่แหละ สมศรีก็จะจ้างคนเฝ้านะคะกลางคืน เพราะว่าน้องบอลกับพี่แก้วมันมีไผเฝ้าหื้อเนาะ มันไก๋บ้านตวยละอีกอย่าง ยุงก็นักไง จ้างพยาบาลน่ะ คืนละ 300 แต่ลุงเดชเปิ้นบ่หื้อจ้าง เปิ้นว่าเปิ้นอยู่คนเดียวได้ เวลาทุกครั้งตี้แกนอนโรงพยาบาล สมศรีก็จะจ้างเอาเจ้า เพราะว่าเฮามันมีคนเฝ้าเนาะ ปี้จันแก้วมันสบายตวยนะ จะหื้อน้องบอลเฝ้ามันก็ละอ่อนวัยรุ่นเนาะ จ้างพยาบาลก็ดีไปอย่างนะ เปิ้นเจ็ดตุงเจ็ดตั๋ว อาบนงอาบน้ำหื้อเฉพาะกลางคืนนะเจ้า 6 โมงเย็นถึง 6 โมงเจ๊า คืนละ 300
3 โมงกูจะมา
มานี่ก็ได้บวกอะ กูก็อยู่ได้ จ้างมาจ้าง
อันน่ะ อดของ อดทนของเขา ตั๋วมันมีไผค่ะ
กั๋วเปิ้นห้องยามไป
เปิ้นนี่เปิ้นเอามาหื้อ ไปจี้ อันนี้ ไปจี้เขไปเอาอย่างโรงพยาบาลนั่นน่ะ โรงพยาบาลของร้าน เปิ้นนอนนี่ เปิ้นเอานี่ หมออยู่นี่ ยามันอยู่นี่ มีเปิ้นมาเติมเฮีย
โอ้ ห้องมันไก๋ไว้ไก๋เงาวะ
ไหน ปุ้น จั๊น 5 มันก็ตะกี้ลงไปเนี่ย
จั๊น 5 กะไก๋จะไก๋วะ ขึ้นลิฟต์
ขึ้นลิฟต์
ก็มากี่
ต้มข้าวต้ม เหลือคนเดียวเลยเจ้า ต้มข้าวต้มลูกบ้านมา กูคิดแล้วมันมีหยังกิ๋นแน่นอน
ออกมาเมื่อกี้เหลือคนเดียวไง เอาไงนะ
ผ่าตัดเหมือนกั๋นนะ
เข้าห้องผ่าตัดหมดเลย
ดีกว่ามันถกตับ ไปถกตี๋อันตะตุ่มบะ ถกตับก็ต๋ายอย่างเดียวน่ะ
หมอมันกั๋ว มันไปเดินเข้าบ้าน กูรับเป็นได้หมูใส่ยาแล้วเรากลัว แต่ช่วงตื่นมาเนี่ยมันยากกูแล้ว มันกูยังไม่ซื้อวะ กูยกให้กูบอกแข่งกู